กลายเป็นหินนี่ไหมคะปู
เอามาแต่เฮียนดาบพดบ้านตาแหลวตำบลหน้าใหญ่
ค่ะ
อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะปู ค่ะ
ดาบสุพจน์ตะวันเราตายแล้วล่ะเอามาวังปีก่อนนี่
เออ
ปีกายเออปีกายปีกายปีก่อนบ่
ไม้กลายเป็นหินบ่ค่ะปู
แม่นนี่แหละที่ว่าให้โชคคนเทอละสามโตวกันคนมาจุดถูกบ่เก้า
โอ้ โอ้ค่ะ
ไอ้มันสิมีงวดห้าเจ็ดเก้าคือหยังนะฮึเก้าอหยังช่วงเอาไม้ไม้กับหนึ่งสี่กับอิหยังกะ
ค่ะ
คันถามว่าที่ที่ที่เขาเรื่อยๆมันก็เขาอยู่งวดหนึ่งเจ็ดงวดอิหยังนั่นก็เขาอยู่
อืม
ครับ
ล่าสุดที่คนฮือห้าก็คือลงช่องพออุทิศ แม่พิมพ์
ค่ะ ค่ะ
สามศูนย์เจ็ดอาจารย์ส่งได้ตัวตรงๆเลยอยู่นี่ อันคลิปอยู่นี่นี่ก็มี
โอ้บอกค่ะ ปู
แล้วก็สามแปดห้า
ค่ะ อื
ตรงๆเด้สามแปดห้าคือแปดห้าสามยังตัวตัวนั้นตัวตรงเลย
ม ค่ะสามตัวเนาะค่ะสามตัวเนาะค่ะ
เออบัตรที่นี่ก็มาเจ็ดศูนย์สามอยู่ในคลิปของพออุทิศแม่พิมพ์มี แต่ก่อนแต่เพิ่นบ่ท่านเศร้าเฮ็ดคลิปไปไว้นี่
ค่ะ ค่ะ โอ
ได้สามตัว้ตรงๆ
มานี่ถามว่าเฮาสิได้แบบใดจังไดอยู่นี่ให้เฮามือลูบเอา
ครับ ตั้งจิตอธิษฐานรูปเอาเนาะครับ
บัดที่นี่เห็นตัวใดตั้งจิตอธิษฐานเอาแม่น
ปูเขาสามตัวจักเทือแล้วค่ะ
เขาสามตัวนี่สามเทียแต่เขาสามตัวนอกนั้นมีแต่สองตัว้
โอ้ โอ
เพราะบัดนี้พ่อตาดาพวดกลับไปบ้านกับฟ้าผ้าอีกบัดนี้ฟ้าผ้าจากพ่อตาดิขับรถเข้าบ้านรถเก๋งเพิ่นน่ะ
ค่ะปู
จากสิบกว่าเมตรนี่แหละที่เข้าบ้านตาแหลวตำบลหน้ายีนี่ฟ้าผ้าเปี้ยงลงอีกข้างทางหินน่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ที่เข้าบ้านเพิ่นบัดที่นี่ก็เลขออกใส่ทะเบียนเพิ่น
ค่ะ โอ
บัดที่นี่เอามาก็งวดอิหยังงวดห้าเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าอิหยังถือว่า
้
ออกสามตัวบางปีไกลปีก้อนนี่
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละช่วงนั่นแหละ
โอ
พอที่นี่ก็เป็นทีฮือห้าคนมาที่กับเขามาอย่างช่วงอย่างที่ก็มักมาขอเลยนี่
้ คนก็มาขอเลยบ่ปู
ครับ
เป็นหินเหรอ
อืม
แสดงว่าเพิ่นนำให้โชคเนาะครับเนาะ
น้ำตึงๆเลยแม่
อัน
ฟ้าผ่าเปรี้ยงเพิ่นอยากให้ดังเนาะครับ
เพิ่นขุดได้จาก เพิ่นเพิ่นไปจกสาเพิ่นขุดได้ความลึกประมาณห้าเมตรนี่แหละ
ไม่กลายเป็นหินพี่น้องบ่ทันได้เคยเห็นเด้อ
แม่น หนักตึงๆเลยโจมโจมมาขึ้นโจมโจมจะเอาลันเป็น
เดี๋ยว ลังค่ะ
ครับ
หินมันเหรอ
อันอันนี้เด้อค่ะปู่ผู้ใดเป็นผู้ปั้นแล้วก็อัน
ขึ้นมั่นขึ้นมั่นปู ไอ้นี่โยไอ้เก๊กอยู่หอยเพิง เก๊กพิการแบบย่างบ่ได้หลังติดเสียเป็นอัมพาต
ค่ะ
ครับ
มีเบอร์เพิ่นอยู่อยู่นี่บัด
เฮ็ดจะไดเพิ่นคือได้มาปั้นปูงามแท้
บัดที่นี่เพิ่นว่า อ้าวแล้วกักกักกักให้นะเนี่ยเป็นอัมพาตว่าเนาะเก๊กคนเก๊ก
ครับ
เดี๋ยวถ้าหายนะปูดังศักดิ์สิทธิ์จริงๆหรือเปล่า ถ้าหายจะสร้างหุ่นให้เพิ่นเนาะ
โอ้ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยสร้างหุ่นให้
เพิ่นหาย
เพิ่นหายบ่
เพราะถ้าเพิ่นหาย
ครับอ๋อ
เบอร์เพิ่นก็มีอยู่นี่
เอาเพิ่นมาได้จั่งใดผู้ใดพาเพิ่นมาชื่อเสียงจั่งใด
กับเพิ่นก็ขนมาเลยนี่เพิ่นขนมาเลยเพิ่นแกะหาหมื่นนี่
ค่ะ
เพิ่นแกะมาให้หาหมื่นเพราะถ้าเพิ่นหายเพิ่นแกะมาให้เลย
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้นั่นได้เหรอ นั่นเริ่มนั่นได้พ่อได้ยางสามขาเลยเดี๋ยวนี้
ครับ
โอ้แต่ก่อนย่างบ่ได้
แต่ก่อนหลังติดเสียให้ว่าพลิกนั่นไปหมดเลย
แต่ก่อนมีคนดูแล
อืม
แม่นแต่ก่อนต้องมีคนดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำบัดที่นี่
อ๋อ
พยุงหยังไงคือว่าว่าไงว่าดีขึ้น
โอ
เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้เลยเฮ็ดให้วัง
้ เพิ่นเลยปั้นหุ่นปู
เฮ็ดให้ปีนี้
ปูดำเฮา
แม่นปั้นหุ่นปูดำให้อันนี้เฮา
ปีนี้บ่ปูอันนี้อันเพิ่น
ปีนี้ อันนี้ของย่างนั่งจอมศรีอันนี้
โอ้ใหม่ๆเนาะครับเนาะ
อื ม
นำมาถวายใหม่ๆอยู่
อันนี้ แมนอันนี้ของนางจอมศรี
ค่ะ เพิ่นอันอันเทิงสร้างเทิงมาบ่ปู่
บัดนี้ป้ายทะเบียน30นั่นเลขออกใส่30เดือนเดือนมกราคือกุมภานั่นล่ะงวดออก30
ค่ะ แม่นค่ะ
รถกับป้ายทะเบียน30ขนเพิ่นมานี่
ครับ
บัดนี้ของนางนี่กับของนางจอมศรีนี่กับป้ายทะเบียน38ก็ออกใส่ตัวตรง ที่คนหุ่นมา
ค่ะ
อืมครับเพิ่นนำให้โชค
คนเลขออก
อ๋อ
อีหลีเนาะครับเนาะ
เอา บัดที่นี่นางจอมศรีนี่โอ้คือว่าเขาเพิ่นเป็นเจ้ามือเลขเนาะ
พี่น้อง อ๋อค่ะ เอาบ่ปากดอกพี่น้อง
ไอ้ เพิ่นก็บนไว้ให้ออกเอาก็ออกใส่ต่อกันงวด38ออกต่อกันเพิ่นมาขอ
ครับ
ค่ะ
อยู่นี่
ค่ะอ๋อ
มันหลายแนวตัวบ่คนมองข้ามอยู่เนี่ย
อ๋อ
มันหลายอะไรอย่างเกิดขึ้นแม่น
บ่ได้มองข้ามดอกปู่แต่บางเทื่อก็บ่มีจังหวะได้มาค่ะ
กับเขาย้ายพิมพ์เอาโอนแม่อุทิศพอพิมพ์หยังก็ว่าสิมาก็บ่ได้มานี่
อืมค่ะปู่
เพิ่นถือสามโตวเพิ่นนี่ได้มีคิดของเพิ่นอยู่นี่ตรงๆเลย
อืมเดี๋ยวบ่เป็นหยังดอกมื้อนี้เจ๊ตังสิเอาสามตัวให้ FC ปู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเจ๊ตังสิไปไหว้แล้วก็สิจุดธูปขอเพิ่น
แม่น แม่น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  ส่วนมากอยู่กับการตั้งจิตอยู่นี่
ครับ
จิตภาวนาของเฮาว่าแบบใดจังไหนกันแท้
ค่ะ
โอ้คนหัวลุก
แม่นไอ้อยู่กับจิต
ค่ะพี่น้องเดี๋ยว หลังจากที่พี่น้องได้ฟังที่ปู่เพิ่นเว้าแล้วเนาะเดี๋ยว
การนี้คือเป็นเรื่องจริงมีพยานหลักฐานยืนยันนี่มีหดเบอร์โทรนี่เด็กอยู่ห้วยเพิงนี่นี่ห้วยเพิ่งห้วยพึ่งนี่ก็ยังนั่นได้อยู่เพิ่นก็ยอมรับอยู่
เฮาจะพาท่านผู้ชมไปส่อง ค่ะ บ่ค่ะปู่
เพิ่นหายเพิ่นดีขึ้นเนาะครับเนาะ
ห้วย บ่ได้เว้าเล่นเด้โยมห้วยพึ่งร้าน
ปู่คุณหารชาญชัย
บ่แม่นเว้าเล่นนี่ทุกอย่างมีเพิ่นอยู่ห้วยพึ่ง
อยู่วัดปู่อยู่ผู้เดียวบ่ค่ะอยู่องค์เดียวบ่ค่ะ
อยู่กับหลานชาย
อ๋อ
เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่มั่นตัว
เอาบ่
อืมก็มีมีมีพระผู้ใหญ่สายปฏิบัติอยู่มาเอาเพิ่นไปหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ไป
อ๋อ
ผู้ที่ว่าอยู่ในห้องน้อยๆก็ป่วยป่วย
อ๋อ ค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวแอดจะจุดถูกพี่น้องกระซ่องนะคะเดี๋ยวจะทาแป้งพอด
ลูกหลานมาเยี่ยมทางไกล เพิ่นมักจังซี่ตัวแต่คนหลายแท้ๆเพิ่นบ่มักเออคนนี้
มากเงียบๆบ่ครับ
แม่นเพิ่นมักจังซี่จังยายจอมมาแต่กับครอบครัวเทื่อละห้าหกคนเพิ่นไหวมา
เจ๊ตังก็มักเงียบๆสิได้ปู
แม่นเพิ่นว่ากับคนหลายวุ่นวาย
หลายคนบ่มีสมาธิแม่ค่ะ
แม่น
สาธุเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมให้โชคให้มานำกันเด้อค่ะเด้อ
เด้อปู่เด้ อให้ได้เข้าเด้อปู่เด้อจังได๋จังไดก็ได้แบบใดจังได
สาธุสาธุเนาะพี่น้องเดี๋ยวแอดขออนุญาตจุดธูปกันเด้อค่ะเด้อ
ลูกหลานมาหาบ่ได้มาหาโดนแล้วล่ะมาขอโชคขอลาภนำปู่อ่าลูกหลานนั่นดีลูกหลานก็สิพาคนมาดอกให้ได้ให้ดีดอกเนาะเออก็
สาธุปู่
ค่ะ
สิบอกเดี๋ยวที่บอกหยังมาซอยปู่ดอกสิไปกินได้ยากเพิ่นผู้พาก็ได้ให้ลูกให้หลานได้เด
ผู้ใดที่เบิ่งติดตามรับชมก็ให้โชคให้หมานอยู่ในคลิป้เฮานี่แหละ
อปู่ ปู่เด้อเออขอผู้ทำเออให้เพิ่นได้เป็นดีก็ได้
สาธุเด้อปู่
เออ
ลูกขออนุญาตเด้อปู่ขออนุญาตขอส่องเบิ่งตัวเลขให้เป็นโชคลาภเด้อเดินทางมาไกล
เออเออซ่องเบิ่งซ่องเบิ่งตั้งจิตซ่องเบิ่ง
เดินทางมาไกล FC ก็ให้ได้แอดมินก็ให้มี
เออ
สาธุเดี๋ยวสิทาแป้งไว้บาดนี้ นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครยังไม่มีโชคลาภก็ติดตามในคลิปนี้ได้เลย ให้มีโชคมีลาภในคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะก็ได้อยากเอ่อมีมีโชคลาภให้มาเบิ่งคลิปนี้นะคะคันได้คันได้สองโตสามโตก็จังได้เฮ็ดบุญ
เออจังมาเยี่ยมมายามปู่
กับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดผู้ใดคิดพ่อคิดได้ก็จังมาเยี่ยมมายามจะไปว่าให้อันเด้อจะไปว่าให้มาทำบุญให้มาเยี่ยมมายามปู่ก็ได้ว่าผู้ใดมีโชคมีลาภก็ได้มาว่า
นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะทาแป้งให้พี่น้องพี่น้องซ่องแล้วแมันบ่
เออถ้าเป็นพี่น้องเขาเบิ่งเออถ้าเป็น
ตอนยังไม่ทาแป้งสองแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ทาแป้งเด้อแบบนี้เด้อ
อืมนั่นละเออบ่ได้เบิ่งคุณหารโดนแล้วว่าที่นี่ก็สิว่าดอกคุณไปว่าคุณหารชาญชัยว่าซั่นแม่นแล้วล่ะ
ครับ
ตรงนี้คือว่าคุณหารชาญชัยตัวคนอยู่นั่นว่า
สาธุเด้ อปู่
คุณหารมาแล้วว่าซั่น
คันว่าสิให้อีหลีก็ให้ลูกให้หลานให้เห็นเป็นตัวเลขเด้อผู้ขานี่ปึ
เออพวกออกก็สิเข้าใจแต่สัญลักษณ์ของเพิ่นก็นึกถึงกันผู้ดำผู้คุณหารชาญชัยนั่น
๊กปึก
ครับ
ล่ะก็สินั่นก็นี่มันตัวอัตโนมัติ
ให้เจ๊ตังเห็นดูเจ๊ตังก็อยากมาเฮ็ดบุญนำอยู่แต่ว่าคันบ่ให้เห็นนี่เจ๊ตังก็บ่ได้มาเด้ปู่เอ้ย อันนี้คือไม้ไก่
ช่วงนั้นเนาะดังทะลุเนาะช่วงไหนช่วงไหนก็ได้ก็มานี่ก็ได้
อันนี้คือไม้กลายเป็นหินนะปู่เนาะ
เออบอกว่าบอกโยมว่าไม่กลายเป็นหินบอกเพิ่น
ถึงจะงวดแล้วก็ค่ะ
กาตาสามตัวนั่นได้สามสามงวดตาสองตัวนี่ก็ประมาณหกเจ็ดงวดนี่แหละ
ไม่ประมาณสิบงวดพุทธศนารวมกัน
เออจังสิบงวดพุ่นล่ะแม่นบอกเก้าเพิ่น
ประมาณนี้เด้อพี่น้องค่ะ แต่ว่าแอดมินก็ถือว่าเป็นงวดแรกของเฮาแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
โอ้ขอได้ปูเด้อให้ลูกหลานได้เด้อ
เพิ่นก็สิบ่ให้เฮาอยู่บ่
เห็นตัวเก่าครับ
เห็นหาคือเก่า
โอ้
สามห้า
อ้าวสามหา
เห็นเลย ให้เห็นเลขหาสัตว์แท้พี่
ครับ
เออสามหาบอกเออไม่ไกลเป็นหินเฮา
น้อง อ่าท่านผู้ชมคะใครเข้ามานะคะเห็นเป็นตัว
เออ
เลขห้าชัด
ไหน
เออ
ชัดกับเลขสาม
เอออืม
ปูว่าเพิ่นให้เคยให้โชคสามตัวตรงๆก็อยู่ตรงนี้เนาะปูเนาะ
เอาให้อีหลีตัวบ่ได้เว้าเล่นเด้ให้อีหลีอืมให้
ครับ
เห็นไหมบ่
อีหลี
อันนี้แม่พี่น้องคือเลขหาไหม
ให้ให้ครับอยู่บ่ได้
เห็นไหม
เป็นการอันนี้
ข้างบนนะให้ตัวใหญ่
โอ้ขออนุญาตโอ้ยเป็นหวัด
เออ
โอ้ขอโทษค่ะ
เพิ่นเพิ่นฮู้ตัวอยู่นี่ควบคุมเพิ่นฮู้ตัว
พี่น้องขอโทษ แอดมินก็
ครับ
เดินทางบ่อยเป็นหวัด
โอ้มันผมจะไม่โชคแล้ววะผมว่าจะกลับบ่เห็น
เอาอยู่ใส่มาสี่ด้วยแอดมินบุญธรรมจะเห็นอยู่ใส่
โอ้ อืมเออสิเออสิเออสิสิให้มันเห็นแม่
ผมว่าง่วงง่วงไหมผมเรากลับบ่ได้ไหม
เอาเอาเอาถูกที่คือยังอาจารย์เอาถูกที่เออ
เราเห็นเป็นตัวใด อยู่ใส่สี่ดู
เลขห้าตัวใหญ่ใหญ่
ทำไมไม่ขยายกล้องให้เขาดูมั่งอ่ะ
สามกับห้า
ที่ที่เป็นอันอัน
สุดอะ
อ๋อนี่ไง
อันอัน
สามกับห้า
อืมอืมอืม
สามอันนี้ห้า
โอ
เออนั่นนั่น้นั่นนั่นนั่น
สามห้า
อืม
มันเคยเปลี่ยนได้ยังกี่
ครับ
โดนก้นมาทีหนึ่งโป๊ะเลยได้อ
มันขยายใหญ่หลายก็แตกเนาะสิบ่เห็นเนาะ
เอฟซีเขาจะได้อยู่นี่ละน้ำเจตังนี่ละ
ค่ะ
นั่นล่ะ
สาธุสาธุเด้อผู้ขาขอเป็นสะพานบุญให้กับ
อืม
FC เด้อพี่น้องเด้อนะคะกันเห็นคือกันก็ให้โชคให้มาน้ำกัน
เป็นว่าเห็นปูปูดำคุณหารชันชัยตัวคนหนึ่งอยู่จากคนที่เป่า
ครับ
อ่ะ
เปิดเบิ่งเลยก็ปูคุณหารคนอยู่จากแล้ว
มองนี่คือมอง
ผมเอาเป็นป้ายให้ด้วยครับ
อันนี้ต้นบกเด้เนาะ
เออคุณหารชันชัยพร้อมเด้อ
ครับ
ปูต้นบกเนาะค่ะเนาะ
เออปูต้นมกยีเฮาแตะกอนแตะเก่านั่นแหละที่เป็นนกไอ้ที่เป็นหงส์
ต้นบกใหญ่พี่น้อง
เอ่อที่เป็นหงส์ยีไปเขานั่นคนบางปีกายนี่ ไปบอกเลขคนหงส์ใหญ่ไทยดอมๆ
เขาฮือห้าแตกตื่นกัน แล้วก็พากันมาแล้วก็เฮ็ดพิธีบวงสรวงยิ่งใหญ่ก็อยู่หม่องนี้แหละค่ะท่านผู้ชม
เออแม่นแตะก่อนแม่น
เนาะปู
ที่คือตื้อกันอันนั้นกันยังแต่ก่อนแต่ก่อน
นะคะ บวงสรวงเบิดมือเบิดเว้นเลยมื้อน่ะ
ก่อนโควิดนะครับเนาะ
แม่นก็
โอ้ยบ่มีฮอดหม่องจอดแม่รถ
คนโควิดแม่น เออนั่นล่ะนั่นล่ะแม่นเป็นซั่นล่ะ
พี่น้องคันไผบ่เคยเบิ่งให้กลับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเจ๊ตังก็ได้มาถ่ายอยู่นะคะ
เออแต่ว่าจนนี้มันสิยัง
โอ้ยรถก็ออกก็ฮอดบ่ได้ปูเพราะว่ามันเพิ่นบ่ออกเฮาก็ออกบ่ได้
บัดนี้มีรถไอ้หนึ่งออกไปบ่ได้บัดที่นี่ป้ายทะเบียนสามตัวเพ่งเลย มันมันพอแต่มันมากราบนี่จึงสตาร์ทติดขั้นสุดท้าย
ค่ะ
ขั้นสุดท้ายนั่นที่มันมันมันบ่มากราบเพิ่นแหมบัดนี้พอแต่มันมากราบเพิ่นรถจังสตาร์ทออกไปได้ขั้นสุดท้าย
ค่ะ สาธุเด้อปู
ทะเบียนออกไป
แอดมินเห็นแล้วล่ะ แต่ว่าขอรูปใหม่ก่อน ขอรูปอีกก่อนเด้อเพราะว่าเพื่อความมั่นใจ
อืม อืมมาพ่อครับ
เอาแม่นๆเด้อปูเด้อแล้วลูกหลานเสร็จ
มาพ่อกับน้ำบุญจ่อยเป็นตัวเลขให้ให้ FC เบิ่งจ่อยนี่
เดี๋ยวกลับมาหาปู
เห็นอยู่บ่พี่น้อง
แปลกอยู่เด้อ ทุกมื้อก็บ่ก็บ่ทันขึ้นเด้จังงวดก่อนนี่ก็บ่ทัน
ครับ
แอดมินเป็นหวัดค่ะท่านผู้
ขึ้นเด้
บังเอิญว่าปูมันเนี่ย
ชมค่ะ
บังเอิญจังไหนซั่นเด้ทุกเที่ยก็ขึ้นอยู่แต่ว่าขึ้นเป็นน้ำบุญแต่ว่าก็เป็นวงกลมเป็นตัวเลขคือกัน
แต่ว่าจังใดก็ให้พี่น้องส่องเด้อ โดยส่วนตัวของแอดมินนี่เห็นหมองนี่เนี่ยสิเป็นเลขหาไหมคะ แต่ว่าหมองนี้เลขหา
ฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนบ่
บ่อยผมขับรถขับเมื่อคืน
บ่ได้ฝันค่ะมาแต่อุบลนี่นี่มาเลยมานี่เลย
โอ้
ไปธุระค่ะ
เออไปแวะพอนี้เที่ยงบ่
โทรหากันอยู่ค่ะ
ติ
บ่ได้แวะเพิ่นติดธุระ
บอกพอนี้เที่ยงในเด้อ
ค่ะ
บ่ซั่นก็เอาคลิปให้พอนี้เที่ยงลงนำเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นกระโดดเอาไปค่ะ
เออนั่นล่ะบอกเพิ่นได้ว่าเอาเอาไปลงนำแนว
เพิ่นสิมาอยู่ดอกปูรอบหน้าพุ่นละ
ข่อยมาตรงมาตัว
เพิ่นว่าอยู่เพิ่นสิมาอยู่
โอ้ย
เออ
เบ้ายามนี่จนจะเดินแล้วกิบักเก็ตงวด70 570ปู่พญานาคว่าคันอยากสร้างคันอยากได้หุ่นเป็นตัวบอกเด้อว่าซั่น
อืม
อันบัดที่นี่พ่อตอนนั้นเห็นหลวงปู่ขาวนี่เป็นทองรูปร่างเป็นสีทองเลยทองเต็มอยู่บัดที่นี่ซื้อเอา570ออกนี่ได้อยู่คลิปเป้ายำ
ค่ะ เพิ่นมาบ่
ฮะ
เพิ่นมาบ่
บ่ได้มาถามเพิ่นโทรถามอาจารย์
อ๋อค่ะ
อาจารย์คือคือเด็กลงให้เพิ่นลงซื้ออาจารย์โทรหา
ค่ะ ค่ะ
ก็มีเอาคลิปยืนยันทุกอย่างอยังแบบตัวเดียวโคโล 570ก็ออก70ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้องคะ
บัดที่นี่มาพักหลังๆก็เลยบ้าบ่ใครมีคนมาดอกมันก็เลยเฉยชาไปเลย
ค่ะ พี่น้องสำหรับที่เอ่อขอนไม้กลายเป็นหินนะคะท่านผู้ชม เพิ่นก็ให้โชคมาหลายงวดนี้แล้ว ให้พี่น้องตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะขอนไม้กลายเป็นหินแล้วก็พี่น้องก็ขออธิษฐานเอากับปูดำพร้อมนะคะ แล้วก็ขอนไม้กลายเป็นหินเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาหลายงวดทั้งสามโตสองโตไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ พี่น้องค่ะสำหรับตัวเลขเนาะแอดเห็นที่แรกเห็นเป็นเลขหานี่เห็นก้อนหมูเลยนะคะแล้วก็ชัดพร้อมมันมีหลายหมองหลายตำแหน่งเลยนี่นี่มีหา มองนี่ก็มีนะคะท่านผู้ชมเป็นหาบัดเบิ่งไปเบิ่งมาแอดมินเห็นเป็นเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งไหม
อืม
เป็นเจ็ดห้าหนึ่งค่ะ
อืม
เอาลงให้หน่อยนะเจ็ดห้าหนึ่ง
เอาเปลี่ยนแปลงไปอีกเป็นตัวนั่นเลยก็ได้
กับบลูคือกันค่ะ ปูเอาตามที่เห็นแต่ละหม่อง เอาตามที่เห็นไว้ก่อน วันนี้เขาจังอันพี่น้องก็จังพิจารณาเอาเด้อ
เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ
เพราะว่าพี่น้องอาจจะบ่เห็นคือแอดมินก็เป็นได้
คุณหารชานชัยนะครับเป็นสถานที่
สถานที่ก็คือปูดำ
แม่น
ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพิ่นก็ให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเนาะ
ปูดำนะคะเจ้าพญาขุนหารชาญชัยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
แม่นนั่นล่ะ นั่นล่ะ
ปูดำคือปูที่ศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภ
พอดีอัน เพิ่นไปบอก
นะคะท่านผู้ชม
แม่จอมาให้เปลี่ยนชื่อกูไหมซะพวกสูเขียนคือชื่อกูบ่ถือกูเป็นเจ้าพญาเด้เพิ่นว่า
ค่ะปู
อ๋อ นี่บอกครับไปใหม่
แม่นไปไหมเจ้าพญาขุนหารชันชัย
เออ
เจ้าพญาขุนหารชันชัยเพิ่นไปบอกเลย
เออ
ไปบอกผู้ถือเลขต่อกันหลายๆงวด
ครับ
สถานที่เอ่อวัดแห่งนี้นะคะเป็นวัดป่าเนาะปู
กูเป็นขุนกูเป็น กูเป็นเจ้าพญาเด้เป็นวัดป่า
เจ้าพญาขุนหารชาญชัยหรือว่าปูดำนะครับเนาะ
วัดป่าซื้อวัด
ไปบอกให้โยมเปลี่ยนป้ายอยู่ชัยวานมานั่นนี่ไปบอกเล่าเราเฝ้าริ้วมาเลยเพื่อจะ
ค่ะ
ครับ
บอกกันเราก็ถือเลยเราก็ได้โชค
วัดป่าหยังก็ปู
วัดป่าอันศรีประชารัตนารามวัด
วัดป่าศรีประชารัตนรัตนาราม
เออ หรือว่าวัดป่าบ้านเล่าว่าซั่น
วัดป่าบ้านเหล่านะคะตำบล
ไผว่าเขามาตำบลแค่นใหญ่
ตำบลแคนใหญ่ อำเภอ
เมือง
เมือง
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
จังหวัดร้อยเอ็ดเออเบอร์โทรพระอาจารย์เอาลงมาน้ำไว้ก็ได้เนาะหาคนน่ะเนาะไผอยากติดต่อสอบถาม
อาจารย์เว้าเลยค่ะเดี๋ยวแอดมินจะไปเขียนลงอีกทีหนึง
เออ นั่นน่ะ
เบอร์ยังค่ะ
ไอ้ ศูนย์ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้า
ห้าสองเจ็ดเจ็ด
ห้าสองเจ็ดเจ็ด
เออ ให้เขามาเบิ้งว่าซั่นอาจารย์เพิ่นนั่นแหล้วว่าซั่นเพิ่น
สาธุ สาธุเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดเขามาติดตามรับชมในคลิปนี้ขอให้โชคให้หมานนะคะท่านผู้ชม
พบภูมิ อืม ลองติดตามเบิ่ง
หรือว่าอยากติดต่อกับพระอาจารย์ก็เดี๋ยวแอดมินเอาเบอร์โทรลงให้นะคะ ถ้าบ่ได้เดินทางมากอะโทรถามอาอาจารย์ก็ได้นะคะ
เออหรือ หรือว่าโทรถามแอดมินก็ได้ก็จะเข้ามาเรื่อยๆอยู่ว่าซั่น
โทรถามแอดมินก็ได้นะคะค่ะ
เออเดี๋ยว
พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้สุกๆมันหมานสุขุสุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเจ๊ตังค์คนภูไทด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ